นิดเดียวก็ไม่ยากเลย รถไฟอ่ะ
โอ้โห มีคนเข้ามาแจมพอดีเลย เฮ้ย กูเล่นโดนแล้ว มึงก็เล่นทีมอื่นดีวะเฮ้ย ดูด้วยกูเลเวลยี่สิบเก้านะมึงกูเลเวลยี่สิบเก้านะ
อืมเวลสิบ เอาเอาใหม่ไหมเวลสิบสี่เองเนี่ย
ไม่รู้มัน
จะไหวอ่ะ
ไม่รู้ เล่นไปก่อน เรื่อยๆ ก็ตอนนี้อะไร
เรื่องมันก็เจ็ดร้อยกว่าอยู่นะ
จะตีสองแล้วเนี่ย อืม ไป
ผมเอา
ไอเวล skill มันอะไร
ไม่เป็นไร ก็แจกโดนให้ทั่วถึงไง
ผม
สองสองอ่ะ มีโดนทุกสี่คนเนี่ย เออ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เลเวลมันถึงยังวะ สิบสี่เนี่ย skill อะไม่รู้
ผมเอานี่ไปก็ได้
มึงโคตรเปรี้ยวเลย
แต่ผม
เล่นตัวละครเลเวลต่ำกว่าสิบห้าในห้าดาวเลย
เอาเป็นหัวด้วยนะมันอ่ะ
อืม
เอา เออ ทำไมหัวมันสุ่มให้เหรอ
อืม เข้ามาปุ๊บมันเป็นหัวเลย
งั้นเราก็แบบสร้างบอทออนไลน์มาแล้วก็เข้าไปก่อนแล้วก็ให้มันเข้ามากลางคันก็ได้มั้ง เออ งั้นน่ะ น่าจะโอเคว่ะ
เมื่อกี้กด กดโอเคปุ๊บมันมันหาห้องพรึดเข้ามาให้เลยไง
อืม ไหนบอกว่าเกมเก่าคนไม่เล่นวะ
ไม่ทันสตาร์ทเลย
ยังเจอคนอยู่เนี่ย
มันปุ๊บมาแล้วก็มันเป็นหัวเลย
This is
นะ ก็ดูอย่างด่าน
อ๋อ
garage under the state mall.
ด่าน ปารีสมาแน่นั่นก็เวลไม่เยอะนะเบ
It's where the distress call came from.
ก็ยัง ไป กับเราจนจบ
เออนั่นไปได้
Bumashkov, you and your team stay in the sewer with Svetlana.
ทีมแบกดีเออ
Watch the tunnels.
แต่ด่านเนี่ย
We'll scout ahead and let you know when it's safe.
ปืนพกผมมันยิงทะลุอ่ะ
มึงลอง มึงลองเลเวลสิบกว่าๆทั้งทั้งทีมดิ ดูนี่จะพัง
ผมชอบยิงทะลุ
โอ้โห
ยิงทะลุไปไอ้นี่ทุกทีเลย
Everybody stay quiet.
โดนรถทุกทีเลย
Sick. Tread softly.
ใครยิงก็ยิงเลยตรงเนี้ยผมไม่ยิง
อ๋อ
ต้องค่อยๆ ค่อยๆบรรจง
อย่าให้โดนรถสักกันนะ
Please be lucky. There's a creep here. I can feel it.
โอ้ เฮฟวี่
Bingo.
ลืมเรียกโดนอีกแล้ว
They heard us!
มุฟเนี่ย มูฟมูฟแล้วน่ะมูฟแล้วน่ะ
ฮะ
รถรถร้องอ่ะ
โอ้ย โอลูกเกอร์ ไหนอะรถล้อไม่เห็นมีเลย
นั่นไงไฟกระพริบกระพริบเมื่อกี้เนี่ย
ยัง เพลงไม่ขึ้นเลย อ้าว อืม ไม่ทันไรเนาะเฮียเนาะอ่ะ ลุกมา
วิ่งไปดึงก็ได้มั้งไม่ต้องยิงมาเต็มหรอกเบ้
Doctor Petrova,
อืม
นี่ระเบิดอยู่ตรง
your team was here, but there's no one left.
นี้นี่
Just a truck and some boxes.
I need to see. I'm coming in.
เฮียเดินไปนู่น
Bumashkov, hurry.
วิ่งนำด้วยนะ เอาตกใจ
Look what I found!
อ่ะ
มาเพื่อน
Have a look at this!
เพโหลด อุ้ย อู้
Left at the long corridor, all the way at the end.
ตกใจ
Screamer!
ระเบิดมา
เบ้หรือ
อ้าว
เรียบร้อย ตูมเรียบร้อย
ผมไม่ได้ยิง
รี่ยิงเอง
เอ
ระเบิด้
ยข้างหน้ากูโอ้
ถอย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 รี่ยิงขามันอยู่
โอ้โอ้
ถอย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 
To what?
เกือบไปแล้ว
The mission was to activate a defense protocol
แล้วไอ้บ่าวรู้อยู่ไหนเนี่ย
A nerve agent. In case of foreign
เบิดให้นะผม
เอ่อ medkit เบ medkit
spread throughout the inner city.
มา เอา medkit ไปฮิวให้ออฟ
If I can get to it.
เตรียมรับแรงกระแทก
We'll try to keep the sick off you, but be quick.
อืม
Machine gun is ready!
อ่ารีคุมทางซ้ายให้อ่ะ โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแน่
เบนี่ปืนเบ คนไอเนี่ย
โอเค
กันทีกันทีกันที กันที
อ้าวรถทำไมระเบิดอีกแล้วอะ
ระเบิดหมดแล้ว
ก็รียิงปืนกลใส่ไง อุ้ยแก๊สสองตัวสามตัว
มันยัง อันนี้มันมันยังมันยังไม่ถึงเวฟนั่นเนี่ย
ไม่มันนับแล้วเนี่ยเห็นไหมโปรเทคเนี่ยมันถึงเวฟแล้ว
ตอนไอไอเวฟมันต้องกดมันต้องกดไอ้นี่ก่อน
วิ่งแล้วเนี่ยซอมบี้ ไม่ก็โปรเทคนี่มันก็ขึ้นกันแล้วไม่ใช่เหรอซอมบี้เลยมาเป็นพวงเลยเนี่ย
อันนี้ ไม่โปรเทคให้มันเดินมาถึงนี่ก่อนไหมอ่ะ
เออมันเข้าไปในห้องแล้วเบ้ เนี่ย
เอาเหรอ
มันต้อง
มันอยู่ในห้องเลยเนี่ย
มันต้องออกไปเรื่อยมันต้องออกไปเรื่อยก่อน
See what I can find.
ทีนึง
Coming out. We'll watch your back.
อ่าเดี๋ยวมันออกไปเรื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมา
ไอ้นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะเว็บใหญ่
อันนี้อันนี้เวฟเวฟ
แต่แต่คือแต่ไอเวฟตะเกียบมาแล้วไง
เวฟตื่นตระหนก อันอันนี้เวฟตื่นตระหนก
Be more careful, for God's sake. Let's get to it.
ตกใจ <laughs> ดีนะโดนอุ๊ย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 ออกมาทำไมจ้ากลับลงลูอุ๊ย หลังมานะหลังมานะ ไปหน้าไม่ได้เลยวะ เอ้า
โอ้โห ไม่มีใครไปช่วยตัวนู้นเลยเหรอเบ
เดี๋ยวดิ
อืม
โอเค มันถึงอยู่ละมันไม่ตายง่ายๆหรอก
ผมก็ไม่มีเลือดด้วย
เนี่ย
Something is here I can
เร็วๆสิพี่เร็วๆ
I got the door is open. There's some good stuff here.
โอ้ย
โอ้เยอะ มันเปิดประตูเสร็จแล้วเยอะเยอะเยอะ ใจเย็นนะใจเย็นนะไอ้บูมัดโควิด <laughs> มันเปิดประตูให้แล้วนะเข้าไปเอาของได้เลย
We'll need all the defenses we can get.
เอ้
พยาบาลเถอะโอ้เยี่ยมเบ้
ย เบนก็หมดด้วยนะนี่
จัดไป ฮิว
เบน
ออก
ออฟก่อน
ไม่เหลือเหลือกี่อันนะเบน
เลยครับ เหลือสองอันหยิบได้เลย
No, I can't leave until I find it.
This bullshit is going to get us killed! Look outside. We're living in hell,
โอ้
struggling every day to keep our miserable lives.
เนี่ยแหละที่พูดถึง อืม อ่ะไป
Stand your ground.
เฮ้ยมันไม่ออกป้อมปืนเนี่ยผมฮิวมันว่ะงั้นก็ไม่ต้องเอาแล้วกันนะเพื่อน
<laughs> พิมพ์บอกดิเฮ้ย get out เดี๋ยวมันออกเกมอะ get out
<laughs>
<laughs> ไล่กูเหรอ
Down you go, bitches!
ยิงแบบประหยัดแล้วกันโอ้ยแล้วเห่าอยู่ข้างบนใครก็ได้เปิดอันนั้นยิงถึงไหมเนี่ย เออยิงถึงอยู่ กระสุนเหลือร้อยนัด
End of the line, creep.
โอ้ยมาแล้ว เฮ้ยทมถุยทมถุย
โอ้ย ผมโดนล้างตาล้างตาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าอยู่โอเคเรียบร้อย มึงนอนลงไปเลยไอ้เวท เฮเกลี้ยง อย่าลืมเก็บกระสุนด้วยครับ
โดนยิง
Could it be anywhere else?
เออ
Here. They must have sent the distress call from somewhere else.
The mall is right above us. Maybe it's there. All right.
เบเบนเลย
Let's make it fast. Stay here.
เห็นตูดผมสวยยิงจังเลยนะ ไอ้บ่าวเนี่ย
อ่าเบ้เบ้อ่ะเอาโดนไป พยาบาลจ้ะ
มาเดี๋ยวสมมติทำไมออกไม่ได้วะตรงนี้
Hold still.
That was close.
ออกหายอีกแล้ว
Quiet.
จะเอ๊ะมีใครอยู่ไหม เอ่ย
The window smashed open.
ข้างล่างมีอีกอันหนึ่งนะ
Like a radio truck. There's a cable running into the mall.
ได้ยินเสียงอะไรใครเขาโอ๊ยทำไมแหลก
ข้างหลังครับผม
ๆมีปืน อ๋อปืนคนโอ้โหเยอะ
เอามันเก็บพยาบาลเหรอเมื่อกี้มันไม่ได้เบเก็บอะ
เอาเหรอ
เราก็ไม่ต้องไปช่วยมันนะเบให้มันตายก็ปล่อย
อืม
มันล้มก็ปล่อยให้มันล้มไปเลยไม่ต้อง
เบฮิวให้มันบ้างไหมล่ะ
ฮิวสองทีแล้วแหละ
เออ
เอาไปสองทีได้แล้วแหละ
ไม่มี ได้ยินเสียง หาเรดิโอเรดิโออยู่ข้างบนไงเออ เดี๋ยวค่อยไปหาคีย์การ์ด เอาเลยหาเรดิโอ อ่าไอคิวเมนอยู่บนนี้นะ
ได้ได้
ปล่อยวานอยู่นี่เบ
โอเคใช่ละครับ
ไม่มีอะไรเลย
มีปืนอื่นให้เปลี่ยนไหม ไม่มี
เอานี่ไว้ล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นตายผมก็ได้เนี่ยมา
ใคร
ไม่เป็นไรนี่ ผมมีนี่แล้ว นี่ปืนพกรัว
ไฟฟ้าเอาวางตรงไหนดีวะ
เนี่ยแถวๆนี้ก็ได้
ด้านนี้ซอมบี้ไม่วิ่งอยู่แล้วเอาไปวางข้างนอกดีกว่า อันเหล่ขึ้นมาทำไมไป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 
We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city.
เฮ้ยระเบิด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  โอ้
โอ้ย
ขอบคุณมากโดน
One of the strike team members would have had it.
บูบูมาข้างหลัง
จริงๆฝั่งนี้มันก็มานะเนี่ยมันน่าจะมีนั่นเนี่ย ไฟฟ้า
โอ้กูหลอนเหลือเกิน
เอ้าใครไปปลดล็อกประตูอะ
รีไง
แบบนี้ผีมันเข้าทางนี้ได้ด้วยดิ
ก็ไม่เป็นไร เรากันได้อยู่แล้ว
ขนาดปิดประตูสองข้างยังกันไม่ค่อยจะอยู่เลยนะ
เอ้าเราไม่กันจากข้างนอกเหรอ
ไม่
ปกติเรากันจากข้างนอก
หากุญแจหากุญแจ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว รี่อันนี้เอง คุมตรงไอโซนประตูให้แล้วกัน ระวังลูกเกอร์โดดคอมเด้อเด้อ
Voltage grid is live.
โอ้ อีป้ามึงก็ เดินวิ่งผ่านกูเลยเนาะ
อ๋อปืนไฟ
Nothing here.
น่าจะอยู่ในร้าน โอ้ย วิ่งชนประตูเฉย เฮ้ย เสียงลูกเกอร์
Nothing here. Nope, not here. Plasma tick inbound.
Gas back down.
ผมได้แล้ว
Whoa!
ไงล่ะ เจอโดนกูเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Don't let them get into the radio room!
สเวตาน่าใจเย็นนะสเวตาน่าเป้อยู่ไหนวะ
Now get on the
ผมส่งไอ้นี่แหละ
อ้าวตายเรียบร้อย
This will take a few minutes.
เอ้าทำไมมันขึ้นมันตายวะ
Prepare defenses. I don't want to get caught with my pants down.
ดีเฟนส์
ทางไหน เริ่มเลยไหมไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ข้างนอกมีอะไรเก็บอ่ะ
เริ่มแล้ว
มามันบอกพีแพรอยู่ อีกหนึ่งนาที
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมี argument เบ
ส่ง
Have a look at this.
อ่ายังสามอันอยู่เดี๋ยวค่อยเอา
ก็จำไว้แล้วกันว่ามีตรงนี้หนึ่งอัน
อ่า
เอ่อ
Give them everything we've got.
ใครกดแล้ววะ เริ่มเลยเหรอ ใจเย็นพี่น้อง อืม today good day ซ้ายเหรอ โอเค
ทางนี้ทางนี้
อืม
Here comes the pain.
อ่ะแก๊สทางไหนอ่ะแก๊สกับระเบิด
ข้างหลัง อุ้ย โอ้โห หันหลังไปโดนตบเลย
โอ้แป๊บหนึ่ง เบยิงอันนี้ได้ปะ
หอนอยู่ไหนวะ
อยู่ทางไหนกันน่ะ
เนี่ยรี่อยู่ฝั่งเนี้ย
กำลังไปกำลังไป
มันมันผมต้องมาดูประตูประตูมันเปิดแล้วเนี่ย
อืม
ตะกี้ไม่ได้ปิดไง ออกก็ด้านข้างมายิงสตรีมให้รี่ก็ได้เบ ไม่ทันละ อีกที่ โอเค ขอบคุณครับ
ไอ้นู่นอยู่ข้างบน
ลูเกอร์ เอ้ย แก๊ส
Protect the damn radio key!
สิบเจ็ดวิเหรอ หกวิทันทันเธอทัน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 โอเคเรียบร้อย เอ้า ออฟ
อันนี้ I'm sorry เลย เบที่มุมเดิมเบ
Keep them away from the radio room!
เต็มหลังกูเลย
เดี๋ยวผมค่อยออกไปอันนี้เองค่อยออกไปเรื่อยมันเอง ใกล้ๆหมดเวลาก่อน
That screamer needs to die!
สิบห้าวิ
เม้นหมด ไงอย่าขวางดิไอ้ซอมบี้
โหมาเยอะไปวะ มาเยอะไปแล้วแหละ
Rest in peace.
ไหนนะคิดอยู่ทางไหน
I'm surrounded!
สิงหาออฟสับ ตุบ ตุบละล่วงเลย แก๊สแก๊สออฟแก๊ส
กระสุนหมดว่ะเบ
ขอบคุณครับ
หลังเบหลังหลังหลัง
เกิดแล้วเกิดแล้ว
If anyone can hear my voice, leave Moscow immediately. Do not pack your belongings, do not wait. Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas. No one will survive. God save us all.
I set it to heat. Let's go. Come on, come on, move!
ส่งคอทาน่าไปที่ทางออก ถมทุยถมทุย แค่นี้มึงก็เอาเนาะส่งแค่นี้ อุ้ยตกใจ จะจบแล้วเบ้ <laughs> กลัวไม่ได้สกอร์ฮิว เอาแล้วมันไปไหนวะเอสเวทาน่า เอ้า ออฟมึงทำอะไรอ่ะ
God, carry our message to the living.
ออฟมึงเสีย สละเหรอ
What makes you think he cares?
ออกไปต่อ
How far to the bunker? Not far, not far, not
จู่ๆก็ยิง แล้ว skill ออฟมันใช้ปืนเลยวะ
ไอ้ ด่านนี้ถ้าจะเอาง่ายๆอะลี่
เปิดป่ะ
อืม
ต้องปิดเลย
ห้ามเปิดกรง
เออมันจะมันจะได้ขึ้นมาแค่สามทางไง
สองทางไม่ใช่เหรอ
มันก็จะขึ้นมาสามทางอ่ะไอ้ประตูข้างล่างนี้ด้วย
อ๋อ ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเลยด่านนี้
มันไอ้นี่มันพอมันเข้ามาหลายทางก็มันมันกันกันไม่ทัน
จุติ
ผมก็ตามตามเขาแหละเมื่อก่อนผมไม่รู้เรื่องหรอก
เย่
ผมก็เปิดเปิดอย่างเดียวอะ แล้วมันก็ฝรั่งมันก็ด่าอะไรไม่รู้ปั๊บเจ้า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 
<laughs> อ่า นี่ไงเปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้เปลี่ยนคลาส ใจเย็นพี่
โอ้ย
<coughs> เปลี่ยนไม่ทันเหมือนกัน
โดนเลเวลหนึ่ง เอาจริงดิ
ได้อยู่
ดู
แบกกูด้วยนะ
มั้ง
สีหน้าซะ ดูสีหน้าซะก่อนจริงจังแค่ไหน